เครื่องทำฟอง เหมาะสำหรับเวทีหรือสายปาร์ตี้ ร้านอาหารผับบาร์ท่านใดต้องการเชิญร้านขายเครื่องเสียงโลดหรือเด่นบางบ่อติดถนนบางนาตราดกมยี่สิบห้านะครับ ราคาไม่แพง มีรีโมทให้ด้วยนะจ๊ะปรับระดับความแรงได้ พุ่งไกลนะครับขอบอกว่าไกลมาก ฟองเต็มเลยนะครับ ฟองเต็มหน้าร้านเลย นะครับสวย ลอยเป็นถึงถนนเลยนะฮะ ดูนะเต็มไปหมดเลยเนี่ย ท่านใดสนใจกินกลางเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หก สาม แปด ศูนย์ สี่ยินดีรับบัตรเครดิตและเก็บปลายทางทุกธนาคารนะครับ วิ